สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผมครับ nuenglc ใครที่กำลังรับฟังคลิปนี้หรือว่าพอดแคสต์นี้อยู่และกำลังเดินทางอยู่นะครับ อยากจะให้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้มาก เพราะว่าผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับได้ไปพบเจอเรื่องราวสยองขวัญตอนที่เขาเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ และเส้นทางที่เขาจะใช้นี้นั่นแหละครับเป็นเส้นทางที่จะผ่านช่องเขาช่องเขาหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักกับประวัติของช่องเขานี้ดี ผมเชื่อว่าผู้ฟังทางบ้านหลายท่านครับอาจจะเคยได้ยินประวัติความหลอนหรือเคยได้ฟังเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับช่องเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้วกันมาเป็นจำนวนมากแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเช่นเดียวกันครับที่อยากจะฝากทุกๆคนทุกๆครั้งที่เวลาเดินทางตอนกลางคืนขับรถตอนกลางคืนเนี่ย รู้ไหมครับ ว่านอกจากอุบัติเหตุนอกจากโจร ยังมีเรื่องของ วิญญาณ ที่ต้องระวัง ยังไงนะครับเรื่องราวต่อไปนี้จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยแหละครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสยองขวัญจากผู้ฟังทางบ้าน ใครที่กำลังมีแผนเดินทางกลับไปท่องเที่ยวหรือกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วต้องใช้เส้นทางช่องเขาตะกิ่วหรือช่องเขาตะโกฟังให้ดีเลยครับเพราะว่านี่คือประสบการณ์สยองขวัญที่ครอบครัวผู้ฟังทางบ้านเนี่ยได้ไปพบเจอมา เรื่องนี้นะครับทำเอาเขาเนี่ยสับสนแล้วก็งงมากครับว่าเหตุการณ์ต่างๆนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณปรางนามสมมุติ โดยเรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับคุณปรางมาก่อน ครั้งนั้นครับครอบครัวแล้วก็เธอเนี่ย ได้ขับรถกลับจากชลบุรีมาที่จังหวัดสุรินทร์ในตอนกลางคืน โดยคุณปรางนี่แหละครับเป็นคนจังหวัดสุรินทร์สามีและก็ครอบครัวเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกัน เหตุการณ์สยองขวัญในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเดือนกันยายน ตอนนั้นเนี่ยเธอและแฟนครับได้ออกรถใหม่เป็นรถกระบะ4ประตู เลยตั้งใจว่าถ้าออกรถแล้วเนี่ยไฟแนนซ์ผ่านได้รถคันนี้จริงๆ จะเดินทางไปไหว้ช้างสามเศียรที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรี และปรากฏว่าเธอก็ได้รับข่าวดีครับว่าไฟแนนซ์เนี่ยผ่าน รถเนี่ยได้รับอย่างแน่นอน หลังจากที่เธอแล้วก็แฟนครับรู้ผลว่าไฟแนนซ์ผ่านและเดี๋ยวได้รถกระบะคันใหม่มา เธอกับแฟนเนี่ยก็ดีใจกันมากเลยครับ และไม่กี่วันเนี่ยครอบครัวของเธอก็มีคุณปางแฟนคุณปางที่เป็นคนขับ แล้วก็ลูกสาว3ขวบหลานชาย9ขวบ ก็พากันเดินทางขับรถคันใหม่นี้นะครับมุ่งหน้าไปไหว้ช้างสามเศียรที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรีกัน ตอนที่ไปเนี่ยก็ถือโอกาสเอารถกระบะคันนี้นี่แหละครับไปเจิมที่วัดซะด้วยเลย วันที่เดินทางไปถึงที่วัดบางจากนี่แหละครับ ทุกอย่างเนี่ยก็ราบรื่นไปด้วยดี เธอได้ไปไหว้ช้างสามเศียรแล้วก็ได้ไปเจิมรถอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ หลังจากที่ทำธุระเสร็จที่วัดอะไรเรียบร้อยแล้ว เธอกับแฟนก็เลยตั้งใจกันว่าอยากจะลองขับรถไปเที่ยวที่ชลบุรีต่อเพราะว่าลูกสาวเนี่ยอยากจะไปเที่ยวทะเล อีกอย่างคือแม่ของหลานชายที่มาด้วยกันเนี่ยทำงานอยู่ที่ชลบุรีด้วย เธอก็เลยถือโอกาสนี้นี่แหละครับจะพาหลานชายไปหาแม่เขาด้วยแล้วก็จะพาลูกๆนี่แหละครับไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันเลย แฟนของเธอเนี่ยก็ขับรถออกมาจากวัดตอนประมาณ 5 โมงเย็นเห็นจะได้ ก็พากันขับไปเรื่อยๆนี่แหละครับขับไปจนถึงที่ชลบุรีกันประมาณเกือบจะ 3 ทุ่ม หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็หาโรงแรมพักอะไรกัน ซึ่งคืนนั้นครับเธอนอนหลับปกติดี หลับสบายจนถึงเช้า พอเช้ามาเนี่ยก็ขับรถไปรับแม่ของหลานชายไปเล่นทะเลด้วยกัน พวกเด็กๆก็เล่นทะเลกันตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง เธอก็เห็นว่านี่มันก็เริ่มเย็นมากแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่จะเดินทางกลับที่สุรินทร์กัน ก็เลยบอกกับเด็กๆบอกกับทุกๆคนนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวกลับกันได้แล้วเพราะเธอตั้งใจว่าเธอจะขับรถเนี่ยกลับสุรินทร์เลยโดยที่ไม่นอนพักแล้วเนื่องจากว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอแล้วก็แฟนเนี่ยต้องไปทำงานกัน ในตอนนั้นเนี่ยกว่าจะได้ออกจากชลบุรีเนี่ยก็ประมาณ 5 โมงเย็นเห็นจะได้ รถของเธอเนี่ยก็วิ่งตามเส้นทางสระแก้วมาเพื่อที่จะกลับไปยังจังหวัดสุรินทร์ การกลับบ้านในครั้งนี้เนี่ยก็จะเปิดแอปพลิเคชันนี่แหละครับเปิด GPS เนี่ยดูทางอยู่ตลอดเวลา ในตอนที่กำลังจะไปถึงที่จังหวัดสระแก้ว เวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆซึ่งมันก็ไม่ได้ดึกอะไรมากมายก็อยากจะแวะดูตลาดที่สระแก้วหรือโรงเกลืออะไรสักหน่อย แฟนของเธอเนี่ยก็เลยพาขับเข้าไปที่ตลาดที่โรงเกลือครับ ซึ่งพอไปถึงเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มกว่า ตอนนั้นเนี่ยร้านค้าบางร้านเนี่ยเขาก็ปิดกันแล้ว ร้านส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มทยอยเก็บกัน เธอกับแฟนก็คิดว่าสงสัยคงจะไม่ได้เดินดูอะไรแล้วแหละ งั้นเราขับรถกลับบ้านกันต่อเลยดีกว่า ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะแวะไปกินข้าวระหว่างทาง หลังจากที่แฟนของเธอเนี่ยก็ขับรถตาม GPS ไปเรื่อยๆนี่แหละครับทุกอย่างเนี่ยก็ราบรื่นดีไม่ได้มีอะไรแปลกๆระหว่างทางเนี่ยแม่ของแฟนก็โทรมาถามเป็นระยะระยะแกเนี่ยโทรมาถามไถ่ประจำแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยถึงไหนแล้ว เดินทางถึงไหนแล้วลูกกลับกันยังนอนพักไหมพรุ่งนี้เช้าเดินทางต่อ แฟนของเธอเนี่ยก็ตอบแม่ไปครับว่าอ๋อกำลังกลับครับแม่ ไม่อยากนอนค้างอยากจะกลับสุรินทร์เลยพรุ่งนี้ต้องทำงาน แม่ของแฟนนี่แหละครับแกจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ธรรมะธัมโม แกเข้าวัดบ่อยมาก แกเชื่อเรื่องพวกนี้ครับเรื่องที่ว่า ทางเดินทางตอนกลางคืนเนี่ยมันมีความน่ากลัวแกเนี่ยไม่อยากจะให้พวกเขาเนี่ยเดินทางกลางค่ำกลางคืนเลย แกก็พูดประมาณว่า แม่เนี่ยอยากจะ ให้นอนพักกันชลบุรีกันได้ไหมวันนี้มันเป็นวันพระใหญ่ทำไมเดินทางกันล่ะ รู้จักเส้นทางกันดีแล้วเหรอเดี๋ยวก็เจอนู่นเจอนี่ยิ่งมืดค่ำอยู่อันตรายนะ แกก็บ่นของแกนั่นแหละครับตามประสาคนแก่ที่แกเนี่ยเป็นห่วง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนก็เปิดสปีกเกอร์โฟนอยู่เธอก็เลยบอกแม่ไปครับว่า ไม่เป็นไรค่ะมี GPS นำทางอยู่แม่เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว GPS บอกอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว 5 ทุ่มก็ถึงบ้านแล้ว เธอกะเวลาในใจแล้วก็ตอบแบบไม่ได้คิดอะไรหรอกครับเพราะเธอเองเนี่ยก็เคยไปเที่ยวมาหลายจังหวัดการเดินทางตอนกลางคืนนี่แหละไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย พอแม่แฟนเห็นว่าเธอและแฟนเนี่ยไม่ค่อยจะเชื่อตามที่แกบอกเขาก็เลยอวยพรให้พวกเธอเดินทางปลอดภัยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของแฟนก็วางสายไป หลังจากนั้นครับ แฟนของเธอเนี่ยก็ยังคงขับรถตาม GPS บอกไป เมื่อดูเวลาอีกที ก็เป็นเวลา 20:40 น.แล้ว ในตอนนั้นเนี่ยเธอเริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยดี เหมือนกับว่า ยิ่งขับไป มันก็ยิ่งขับเข้าไปลึกเรื่อยๆเรื่อยๆ บนถนนเส้นนี้เนี่ยมีแค่รถของพวกเธออยู่คันเดียว สองข้างทางก็มีแต่ป่าต้นไม้ เธอก็เลยถามแฟนขึ้นมาว่า เธอ ทางนี้มันใช่หรอ ทำไมยิ่งขับไปมันยิ่งดูเข้าไปลึก แล้วบ้านคนไปไหนหมด ไฟตามถนนก็ไม่มี ไฟรถสวนมาก็ไม่มี แฟนของเธอก็ตอบกลับมาด้วยท่าทีที่ไม่ได้เป็นกังวลอะไร เส้นนี้ผมขับมาก่อน 5-6 ปีก่อนเดี๋ยวเส้นนี้ออกไปได้ก็เจอถนนหลักแล้วไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมาก พอแฟนบอกอย่างนั้นเธอก็เชื่อครับ เพราะแฟนเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าถนนเส้นนี้เคยขับมาก่อน ไม่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วง เธอก็นั่งดูทางไปเรื่อยๆนี่แหละครับจนกระทั่งเวลาเนี่ย มันก็ล่วงเลยเข้าไปประมาณ 3 ทุ่มกว่า ในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะมีฝนนี่แหละครับตกลงมาปล่อยๆ บรรยากาศเนี่ยก็ยิ่งดูวังเวงยิ่งดูน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิม เธอเนี่ยคอยดูทางสลับกับ GPS ช่วยแฟนดูไป โดยในตอนนั้นนะครับเธอจำได้ว่าบน GPS เนี่ย มันขึ้นโชว์ว่า พวกเธอเนี่ยมาถึงที่ช่องเขาตะโกตาพญา แฟนของเธอเนี่ยครับต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้เห็นเหมือนกับมีศาลขนาดใหญ่ที่เขียนว่าศาลตาพญา ด้วยความที่เธอกับแฟนนี่นะครับเป็นคนที่มีความเชื่อเหมือนกันว่าถ้าเกิดไปไหนมาไหนมีศาลใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ควรจะบีบแตรขอทางท่าน ตอนนั้นเนี่ยแฟนก็บีบแตรแล้วก็พูดว่าขอผ่านเส้นนี้หน่อยนะครับต้องการกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ พวกเธอเนี่ยก็ทำแบบนี้กันเป็นประจำอยู่แล้วครับแต่หลังจากที่พวกเธอเนี่ยขับกันไปต่อ ยิ่งขับไป มันก็ยิ่งลึกกว่าเดิม แม้ว่าถนนเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางมะตอยปกติ แต่ว่าบ้านคนนี่ มันไม่มี และมันก็มืดมากไม่มีไฟถนนแม้แต่ต้นเดียว ในใจของเธอเนี่ยมันรู้สึกไม่ชอบมาพากลยังบอกไม่ถูก ซึ่งเธอก็ถามแฟนตลอดทางเลยนะครับ ว่ามันใช่หรอ ขับมาเกือบ10 กิโลแล้วนะยังไม่เห็นทางออกเลย จากนั้นนั่นแหละครับ รถของพวกเธอเนี่ยก็เหมือนจะขับขึ้นไปบนเนินติดตะเข็บชายแดนทางสระแก้ว ซึ่งมันเหมือนกับเส้นทางที่เขาเนี่ยเปิดไว้เฉพาะช่วงสงกรานต์หรือช่วงฤดูกาลอะไรเท่านั้น เหมือนกับจะเป็นเส้นทางที่ลัดไปที่ใดที่หนึ่ง สุดท้ายแล้วครับ รถของพวกเธอเนี่ย ก็ขับเข้าไปจนสิ้นสุดของตะเข็บชายแดนจริงๆใน GPS เนี่ยเหมือนกับจะบอกว่านี่คือจุดสิ้นสุดของตะเข็บชายแดนสระแก้ว แล้วทางเนี่ยก็ถูกปิดไปต่อไม่ได้ เธอกับแฟนตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจกันมากหันหน้ามองกัน เพราะพวกเธอเนี่ยขับตาม GPS บอกมาโดยตลอดแต่มันกลับพามาที่ตะเข็บชายแดนทั้งๆที่ไม่ใช่ทางที่พวกเธออยากจะไป ราวกับว่า GPS เนี่ยมันบอกทางมั่ว ทั้งๆที่มันเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอก็พูดกับแฟนว่า บอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่เส้นนี้ เห็นไหมเนี่ยขับเข้ามาตั้ง20กว่าโล ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็มองไปรอบๆด้วยโชคดีที่มีไฟหน้ารถอยู่เลยพอได้มองเห็นอะไรบ้าง มันเหมือนกับว่ารถของพวกเธอนั้น จอดอยู่บนสันเขื่อนหรืออะไรสักอย่าง รอบๆข้างเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นทุ่งนาหรือเป็นน้ำเธอก็ไม่แน่ใจนักเท่าไหร่แต่มันดูโล่งไปหมดเลยและมองดูไกลๆเนี่ยก็มีต้นไม้มีภูเขา บรรยากาศเรียกได้ว่าวังเวงมากจนน่ากลัว สิ่งที่เธอกลัวที่สุดเนี่ยคือการโดนดักปล้นดักทำร้าย เพราะตรงบริเวณนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยจริงๆ เธอเป็นห่วงความปลอดภัยในรถเพราะในรถเนี่ยยังมีทั้งลูกสาวหลานชาย ก็เลยบอกให้แฟนนี่แหละครับวนรถออกมาจากที่นั่น แฟนของเธอเนี่ยก็ขับวนออกมากลับมาทางเดิมที่เคยขับเข้ามา คราวนี้ครับพวกเธอเนี่ยก็จ้องไปที่ป้อมข้างทาง ดูเหมือนน่าจะเป็นป้อมทหารตะเข็บชายแดน และตรงนั้น ก็มีทหารอยู่หนึ่งคนครับยืนอยู่ตรงป้อม ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รู้หรอกครับว่าทหารคนนี้เนี่ยเป็นใคร เพราะว่าเวลาเนี่ยใกล้จะ4 ทุ่มแล้วแต่ด้วยความที่ว่าอยากจะออกไปจากที่นี่เร็วๆก็เลยจอดรถถามทหารคนนั้น เธอเนี่ยก็รถกระจกฝั่งคนนั่งแล้วก็ตะโกนถามไปครับว่า พี่คะ หนูหลงเข้าไปข้างในมา หนูต้องออกไปเส้นไหนคะตรงไหนคะ พอพี่ทหารคนนั้นได้ยินครับ ว่าพวกเธอเนี่ยขับเข้าไปข้างใน สีหน้าก็ดูตกใจเล็กน้อยแล้วก็ถามว่า เส้นนั้นมันไม่มีใครไป ขับรถเข้าไปได้ไงกันนะครับ เธอก็ตอบไปครับว่าหนูก็ขับไปตาม GPS อะค่ะ หลังจากนั้นครับทหารคนนั้นเนี่ยก็เลยบอกทางให้พวกเธอ ออกจากเส้นนี้ใช่ไหมครับ ขับตรงไปแล้วเลี้ยวนี่เลยนะครับเจอแยกแล้วก็เลี้ยวนู่น เธอแล้วก็แฟนเนี่ยก็พยายามจำทางที่ทหารคนนั้นนั่นแหละครับบอก ซึ่งทางเนี่ยมันก็จำไม่ได้ยากเท่าไหร่ หลังจากที่ขอบคุณทหารคนนั้นเสร็จครับ พวกเธอเนี่ยก็ขับรถกันไปต่อ โดยที่ขับไปตามทางที่พี่ทหารคนนั้นเนี่ยบอกเอาไว้ ระหว่างทางก็ยังคงมีฝนเนี่ยตกปล่อยๆ บรรยากาศก็น่ากลัวมาก หลังจากที่ขับออกมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้เจอกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แต่เหมือนกับว่าคนในบ้านเนี่ยเขาจะปิดไฟนอนกันไปหมดแล้ว ไม่เห็นชาวบ้านเลยสักคน ซึ่งก็ตามประสาบ้านในต่างจังหวัดนั่นแหละครับ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาก็ปิดไฟนอนกันหมด อีกอย่างหนึ่งเนี่ยฝนตกแบบนี้ ชาวบ้านหรือวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่ขับรถออกมาเล่นกันอย่างแน่นอน หลังจากที่ขับรถเจอหมู่บ้านแล้วนี่แหละครับ แฟนของเธอเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามเส้นทางที่ทหารบอก แต่ดูเหมือนว่ามันจะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย มันจะยิ่งลึกเรื่อยๆเรื่อยๆ จากเดิมที่เคยมีบ้านคนเนี่ยก็เริ่มที่จะหาย กลายเป็นป่า เป็นต้นไม้ ซึ่งเธอเนี่ยดูไม่ออกเลยครับว่าจะกลับเข้าถนนหลักได้ยังไง แฟนของเธอเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า ทำไมทางมันแปลกๆเนาะ เธอก็ได้แต่พูดปลอบใจอะครับว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง คงก็เป็นหมู่บ้านเขาคงนอนกันหมดแล้วแหละ ปกติบ้านนอกเขาก็นอนกันแบบนี้แหละเธอ รถของพวกเธอก็ขับไปเรื่อยๆครับ ก่อนจะพบกับป้ายบอกทาง เหมือนกับคำพูดที่พี่ทหารเนี่ยบอกเอาไว้ไม่มีผิด พอเห็นแบบนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มใจชื้นขึ้นมา แต่หลังจากที่ขับต่อไปเนี่ย เธอก็รู้สึกใจเสียขึ้นมาแทน เพราะบรรยากาศรอบข้างตอนนี้ มันน่ากลัวกว่าเส้นทางเดิมที่พวกเธอเนี่ยเพิ่งจะขับผ่านมา ตัวของเธอเนี่ยเย็นเฉียบ รู้สึกไม่ดีตลอดเวลา ทั้งยังมีความรู้สึกแปลกๆ เธอรู้สึกว่าต้องวนกลับไปที่เดิมแน่เลย ทางที่เธอขับอยู่ในตอนนี้เนี่ยเปลี่ยว สองข้างทางเนี่ยมีแต่วัดตั้งอยู่ แล้ววัดที่เธอเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่วัดเดียว ขับผ่านมาเนี่ย มันเหมือนมีหลายๆวัดเนี่ยตั้งอยู่ติดๆกัน ทั้งสองข้างทาง ยังมีองค์พระใหญ่ๆเนี่ยอยู่ทั้งสองด้วย ขับไปเนี่ยก็เจอวัด เจอองค์พระ เธอก็พยายามมองป้ายชื่อวัด แต่ก็มองไม่เห็นป้ายชื่อวัดเลย ซึ่งมันแปลกมากที่บริเวณนี้เนี่ยไม่มีบ้านคนสักหลัง ไม่มีรถสวนมา ตอนเวลานั้นเนี่ยก็ขับมาเนี่ยก็เห็นเพียงแค่รถกระบะของเธอนี่แหละครับที่อยู่บนถนน สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันน่ากลัว น่ากลัวมากกว่ารอบแรกที่หลงเข้าไปตรงที่สันเขื่อน ตรงที่ GPS บอกว่าสิ้นสุดตะเข็บชายแดนนั้นซะอีก พวกเธอเนี่ยไม่กล้าขับเปิด GPS อีกแล้ว เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะพาไปที่อื่นมั่วซั่วอีก ก็ได้แต่ขับตามทางที่พี่ทหารคนนั้นเนี่ยบอกมาเรื่อยๆ สองข้างทางที่ขับรถมาเนี่ย มันเริ่มดูที่จะคุ้นตามากขึ้น และเหตุที่เธอไม่อยากจะให้เกิด มันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆ หลังจากที่ขับไปเรื่อยๆ เธอก็มาโผล่ตรงจุดเดิม จุดที่เป็นสันเขื่อน ซึ่งพวกเธอเนี่ยเคยหลงมาจุดนี้มาก่อนแล้ว กลายเป็นว่าเส้นทางที่พี่ทหารคนนั้นบอก มันเป็นเส้นทางที่พาพวกเธอเนี่ยขับอ้อม แล้วมาอยู่ตรงจุดเดิม หัวใจตอนนั้นเนี่ยตกอยู่ที่ตาตุ่ม แล้วก็เริ่มมองหน้ากันกับแฟนสองคน ไม่กล้าพูดอะไรออกมา แฟนของเธอเนี่ยก็ช็อกแล้วก็กลัวเหมือนกัน มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเธอเนี่ยจะขับหลงมาอยู่ที่จุดเดิมสองครั้งได้ พวกเธอเนี่ยก็พากันขับรถออกมาจากเส้นทางเดิม มาไกลเกือบจะ20กว่ากิโลแล้ว เธอเนี่ยบอกให้แฟนเนี่ยเปิดไฟสูงไว้ เพราะตรงที่เธออยู่เนี่ยมันมืดมาก หลังจากที่เปิดไฟสูงแล้ว ก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถมองเห็นบริเวณรอบๆข้างได้อย่างชัดเจน สิ่งที่มันทำเอาเธอเนี่ยตกใจมาก แล้วก็ตัวสั่นไปหมด เพราะว่ามันมีหมอกควันจางๆ ลอยปกคลุมบริเวณตรงนั้น และท่ามกลางหมอกควันเนี่ย มันเหมือนกับมีไฟ เป็นดวงไฟประมาณ 30-40 ดวง ลอยอยู่เต็มหน้ารถของพวกเธอ ลักษณะที่ดวงไฟที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นดวงไฟขาวๆกลมๆ บางดวงก็เป็นดวงรี ถ้าตามความเชื่อนะครับ ดวงไฟลักษณะนี้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับพวกดวงวิญญาณ เธอแล้วก็แฟนเนี่ยไม่ได้พูดอะไรครับ ต่างคนต่างตกใจ ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ จนกระทั่งหลานชายของเธอที่นั่งอยู่เบาะหลังนี่แหละครับ ทักขึ้นมาว่า ไฟอะไรอ่ะ สีขาวๆไฟอะไรอ่ะ พอเธอได้ยินเสียงหลานชายเท่านั้นแหละครับ เธอกับแฟนเนี่ยได้สติขึ้นมาบ้าง เธอก็ต้องข่มความกลัวแล้วก็พูดไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านเขาจุดไฟไล่ยุงอ่ะลูก ให้วัวให้ควายไม่มีอะไรหรอก โชคดีที่หลังจากนั้นครับ หลานชายเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไรเธอต่อ เธอจึงไม่ได้คิดหาเหตุผลอื่นมาตอบ เพราะในตอนนั้นเนี่ยสมองของเธอมันตื้อไปหมด คิดอะไรไม่ออกแล้ว แฟนของเธอเนี่ยรีบกลับรถทันที เพื่อให้รีบออกจากจุดนี้โดยเร็ว ระหว่างนั้นเนี่ยเธอไม่รู้จะทำอย่างไร เลยตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงปู่ฤาษีตาไฟ แล้วก็ปู่หงจังหวัดสุรินทร์ โดยเธอเนี่ยใส่จี้พระหลวงปู่หงติดตัวไว้ตลอด ตอนนั้นเนี่ยเธอกำจี้ไว้แน่นเลยแหละครับ แล้วก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดในใจว่าขอให้ปู่เนี่ยช่วยหนูด้วย ขอบุญบารมีของปู่เนี่ยพาหนูออกไปจากที่นี่ด้วย หลังจากที่อธิษฐานเสร็จครับเธอก็เหลือบมองดูเวลาตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะ5 ทุ่มแล้ว ในใจก็ยิ่งรู้สึกเครียดไปใหญ่และจังหวะนั้นเนี่ยแฟนกลับรถมา ปรากฏว่าเขาดันไปเห็นเป็นเด็กผู้ชาย2 คน อายุประมาณป.5 ป.6 นี่แหละครับ บนหัวเนี่ยใส่ไฟส่องกบแล้วก็กำลังจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงบริเวณริมทางไกลๆเธอกับแฟนเนี่ยคิดว่าเด็ก2คนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนอย่างแน่นอนเพราะว่าผีเนี่ยคงจะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยนะครับรีบขับไปหาเด็ก2คนนั้นเลย พอไปถึงครับก็เปิดกระจกลงแล้วก็ถามน้องเขาว่าน้องน้องน้องตรงนี้มันที่ไหนอ่ะพี่หลงมา2 รอบแล้วพี่หาทางออกไม่เจอ น้องเนี่ยก็ดูไม่ได้ตกใจอะไรเลยครับเด็กๆก็ตอบกลับมาครับว่า อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกช่องเขาตะกิว แฟนของเธอก็เลยบอกน้องว่า น้อง งั้นช่วยขี่มอเตอร์ไซค์นำทางออกจากตรงนี้ได้ไหม พี่ขอไปเจอหมู่บ้านหรือถนนหลักก็ได้พาพี่ไปหน่อยนำทางไปเลยนะ น้องเนี่ยก็พยักหน้าก่อนจะพาขี่ออกไป โดยที่รถของพวกเธอนี่แหละครับขับตามหลัง แล้วก็ขับตามกันไปได้ไม่นานก็ไปเจอกับหมู่บ้านหนึ่ง หลังจากนั้นครับน้องทั้งสองคนเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หายไปโดยที่เธอเนี่ยยังไม่ทันได้ขอบคุณอะไรเลย พอขับเข้ามาในหมู่บ้านครับเธอก็เห็นว่ามันมีร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ยเปิดอยู่ดูเหมือนจะเป็นร้านมินิมาร์ทของชำในหมู่บ้านนี่แหละครับ พวกเธอเนี่ยก็เลยขับรถไปจอดตรงนั้น ที่หน้าร้านเนี่ยมันมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ40ปี ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็มีลูกชายของเธอนี่นะครับอายุประมาณ18ปีนั่งอยู่ พวกเธอตอนนั้นเนี่ยก็ลงไปขอเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อขนมเนี่ยให้เด็กๆเอาไว้กินกันระหว่างทาง พี่ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็ถามว่าพวกเธอมาจากไหน ทำไมขับรถมาถึงดึกๆดื่นๆอะไรแบบนี้มาเยี่ยมใครในหมู่บ้านหรือเปล่า เธอก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าพวกหนูเนี่ย หลงมากำลังจะกลับสุรินทร์มาจากชลบุรี ขับไปขับมาเนี่ยหลงไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตั้ง2 รอบ แกฟังแล้วแกก็ยิ้มให้กับลูกชายครับก่อนจะบอกว่า คนต่างถิ่นเนี่ยโดนกันบ่อย ถ้าไม่เคยผ่านเส้นนี้นะกลางคืนโดนกันทุกคน ตอนนั้นครับน้องผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายของแกเนี่ยก็เลยบอกว่ามามาครับพี่เดี๋ยวผมตั้ง GPS ให้พี่ขับไปตามนี้เลยนะเดี๋ยวพี่จะเจอถนนใหญ่ พอหลังจากที่เจอถนนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องเปิด GPS เลยนะพี่ปิดไปเลยพี่ขับตามรถใหญ่ไปได้เลยนะเดี๋ยวพี่เจอถนนหลักเอง เธอกับแฟนเนี่ยก็รีบบอกขอบคุณพี่เจ้าของร้านแล้วก็ลูกชายทันที คราวนี้ครับพวกเธอเนี่ยขึ้นรถมาก็อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออีกครั้ง บอกกล่าวครับว่า ขอให้พาพวกเธอเนี่ยกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยเถิดอย่าให้หลงอีกเลยซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยพวกเธอคือเหนื่อยล้ามากเที่ยวเล่นกันตั้งแต่เช้าขับรถมาตั้งแต่4 โมงเย็นจน5 ทุ่มกว่าเนี่ยยังหลงอยู่ที่เดิมอยู่เลย พวกเธอตอนนั้นเนี่ยเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง โดยที่คราวนี้ครับขับตาม GPS ที่ลูกชายของเจ้าของร้านเนี่ยปักหมุดเอาไว้ให้ เธอเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆประมาณ20โล ก็ได้เจอกับรถคันหนึ่งที่ขับสวนมา แค่เห็นรถขับสวนมาเนี่ยก็รู้สึกโล่งใจมาก ถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่กันเลย แต่ในขณะที่รถของพวกเธอเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าเข้าถนนใหญ่ สายตาของเธอ ก็ดันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินอยู่ที่ข้างทางฝั่งที่พวกเธอเนี่ยกำลังขับอยู่ ซึ่งเป็นถนนที่กำลังมุ่งหน้าไปถนนใหญ่ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินหันหลังให้ใส่เสื้อลายสก๊อต กางเกง3ส่วน ดูเหมือนจะเป็นคนปกติ แต่ที่มันแปลกคือ ผู้หญิงคนนั้น รีบเดินแบบเดินจ้ำอ้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว ในใจของเธอเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นคนหลงมาเนี่ยต้องโบกมือขอความช่วยเหลืออย่างแน่ เพราะแถวนั้นเนี่ยมันเปลี่ยว ไม่มีบ้านคนเลย อีกทั้งเนี่ยยังไม่มีศาลาริมทางด้วย แต่กลับมีผู้หญิงคนนี้ที่กำลังเดินแบบเดินแบบเร่งรีบ เดินจ้ำอ้าวเดินเดินเดินอยู่คนเดียว ซึ่งมันผิดวิสัยมากๆ เธอก็เลยรีบบอกแฟนเขาว่าเธอเธอเธอ เห็นไหมนะเห็นไหมนะเขาหลงทางหรือเปล่าทำไมตรงนี้มีผู้หญิงมาเดินคนเดียวได้ แฟนของเธอเนี่ยก็รีบตอบกลับมาว่า ก็เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไง ตอนนั้นเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แฟนของเขาเนี่ยจะไม่จอดรถอะไรทั้งนั้น แล้วก็จะไม่ชะลอรถด้วย ตอนนั้นเองครับรถของพวกเขาเนี่ยก็คือขับผ่านผู้หญิงคนนั้นไป ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่แฟนเธอบอกจริงๆครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยค่อยๆเดินเดินมุ่งหน้าไป เธอเนี่ยเหลือบไปมองเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น ใบหน้าเนี่ยดูเศร้าๆ สภาพเนี่ยดูมอมแมมมากเลยครับ เธอเนี่ยเห็นแล้วเธอก็รู้สึกกลัวขึ้นมา บอกกับแฟนว่า สงสัยจะไม่ใช่คนจริงๆแหละ รถของพวกเธอเนี่ยก็ขับผ่านไป แล้วเธอเนี่ยหันไปมองกระจกหลังอีกรอบ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นที่เธอเห็นเนี่ย พอมองผ่านกระจกอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหายไปแล้ว มันหายราวกับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่เคยเดินอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลย เธอเนี่ยอึ้งไปสักพัก สิ่งที่เธอเห็นเนี่ย มันชัดแล้วว่าไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เธอเนี่ยกลัวมาก กลัวว่าเดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะกลับมาด้วย หลังจากนั้นเนี่ยเธอนั่งเงียบมาตลอดทาง โดยที่เปิดเพลงเอารถเอาไว้เป็นเพื่อน พอขับมาเรื่อยๆเนี่ย เธอเนี่ยก็รู้สึกโล่งใจมากครับ เพราะว่าเจอปั๊มตรงช่องเขาตะโกที่เชื่อมกับทางเข้าจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ปั๊มเนี่ยมีรถหลายคันจอดมาก และยังมีร้านค้าบางร้านเนี่ยเปิดอยู่ เธอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ใจชื้นสบายใจขึ้นมามาก ความกลัวในใจเนี่ยก็เริ่มลดน้อยลง ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้วล่ะครับ เธอพากันจอดรถ แล้วก็พาเด็กๆเนี่ยนั่งกินข้าวกันที่ปั๊ม ก็ยังพอมีร้านอาหารเนี่ยเปิดอยู่ พวกป้าๆที่ขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวกันอยู่เนี่ย เห็นว่าเธอเนี่ยมาเป็นครอบครัว ก็เลยมาไถ่ถามครับว่ามาจากไหนกัน เธอก็เลยบอกว่ามาจากชลบุรีค่ะ กำลังจะเดินทางกลับสุรินทร์กัน แล้วตอนเองเนี่ยป้าก็บอกว่าโอ้มากันไกลนะ กลับบ้านเหรอลูก เธอก็บอกว่าใช่ค่ะ จะกลับบ้านกัน ป้าเนี่ยก็ไถ่ถามนู่นนี่นั่นอะไรไปพอพูดจบสักพักหนึ่งครับเธอก็เลยเล่าเรื่องราวในที่เธอเจอเมื่อสักครู่นี้ให้กับป้าได้ฟัง พอพวกป้าได้ฟังจบนี่แหละครับแกก็รีบบอกเลยครับว่าโอ้เส้นทางนั้นน่ากลัวมากเลยนะอุบัติเหตุเยอะมากคนต่างถิ่นเนี่ยหลงไปบ่อยเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร ซึ่งคำพูดของป้าเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่เจ้าของร้านขายของนั่นนะครับบอกเอาไว้ไม่มีผิด เธอและแฟนเนี่ยมั่นใจเลยว่าที่พวกเธอหลงอยู่ในนั้นนานสองนานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วในวันนั้นครับพวกเธอเนี่ยขับรถถึงบ้านกันเกือบจะ ตีสอง ทั้งที่มันควรจะถึงตั้งแต่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เลยแหละครับที่เธอแล้วก็แฟนเนี่ยไปพบเจอมาเมื่อหลายปีก่อน ในตอนนี้ที่ผมอ่านเนี่ยผมลุ้นตลอดทางเลยครับทั้งลุ้นทั้งหลอนเลยเพราะเรื่องราวที่คุณปางไปเจอเนี่ยนะครับมันน่ากลัวมากๆผมลุ้นตลอดเลยว่าจะออกมาได้ยังไงแล้วออกมาเนี่ยจะเจออะไรน่ากลัวน่ากลัวไหมซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเรื่องทุกอย่างเนี่ยนะครับมันดูน่าสงสัยไปหมดเลยไหนจะตอนแรกที่ไปเจอกับพี่ทหารที่เป็นป้อมจุดตรงนั้นเนี่ยดูน่าสงสัยมากครับว่าทหารที่คุณปรางเห็นเนี่ย นั่นใช่ทหารจริงๆหรือเปล่าหรือว่านั่นคือผีเพราะว่าถ้าเกิดคือผีเนี่ยแหละครับมันก็จะหลอกให้เราเนี่ยวนอยู่ในวังวนของพวกเขา ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยบางคนออกไม่ได้นะครับก็จะติดอยู่ในวังวนนั้นไปอีกนานเลย ถ้าเกิดพี่ทหารคนนั้นเนี่ยเป็นคนในพื้นที่หรือเป็นคนจริงๆนะครับถ้าขับตามที่แกบอกเนี่ยมันก็ไม่น่าจะหลงได้แต่นี่ขับไปขับมา กลับมาอยู่ที่เดิมคุณปรางเนี่ยบอกว่าตอนที่ขับออกมานี่แหละครับก็ได้เห็นว่ามันมีป้อมทหารอยู่จริงๆนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้สังเกตว่าพี่ทหารเนี่ยอยู่ในป้อมหรือเปล่าใครที่ชอบขับรถกลางค่ำกลางคืนเดินทางตอนกลางคืนนะครับอยากจะให้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้ไว้เลยแม้ว่าจะไม่มีผีออกมาแบบตุ้งแช่ตุ้งแช่แบบให้เห็นน่ากลัวน่ากลัวอะไรมากมายแต่ด้วยบรรยากาศอะไรวังเวงทำให้เรื่องนี้นี่แหละครับดูน่ากลัวมากอีกอย่างหนึ่งคือเส้นทางนี้แหละครับถ้าใครเคยได้ฟังตอนหลอนตามสั่ง EP ที่69วังวนสยองในช่องเขาตะโกจังหวัดสระแก้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้เลยครับว่าการติดอยู่ในวังวนของผีเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนหลังจากที่ผู้ฟังชมคลิปนี้จบแล้วนะครับอาจจะต้องคิดเหมือนกันเลยครับว่าคุณปางแล้วก็แฟนเนี่ย หลงอยู่ในถนนเส้นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนโชคดีมากครับที่ครอบครัวของคุณปางเนี่ยออกมาจากจุดนั้นได้อย่างปลอดภัย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับใครมีประสบการณ์การเป็นหลงอยู่ที่ช่องเขาตะโกหรือช่องเขาตะกิ่วนี้ ฝากคอมเมนต์หรือส่งเรื่องราวเนี่ยนะครับมาได้ที่แฟนเพจ Facebook nuenglc เรื่องราวในวันนี้นะครับผมให้คะแนน9เต็ม10เลยแหละครับความน่ากลัวความสยองขวัญเนี่ยมีแบบเต็มครบรสแถมยังรุ้นอีกต่างหากครับว่าคุณปลางและครอบครัวเนี่ยจะออกมาจากวังวนตรงนั้นได้อย่างไร ยังไงแล้วนะครับใครที่เคยหลงไปที่ช่องเขาตะกิ่วหรือช่องเขาตะโกนะครับบอกเพื่อนๆหน่อยว่ามันน่ากลัวขนาดไหน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ ใครที่กำลังรับฟังอยู่และกำลังขับรถอยู่นี้ ขอให้คุณโชคดีไม่เจอผีสวัสดีครับ